สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิไลกรนาโศกนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลัก ด้วยการหารสั้นนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับตอนต่อไปของการหารในคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ บทเรียนในวันนี้ของเรานะคะ เราจะไปกันที่เรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก แล้วก็ตัวหารมี 1 หลักค่ะ แต่วันนี้เราจะมาหารกันด้วยการหารสั้นนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ การหารที่ว่า 87,255 หารด้วย 7 เราเขียน 87,255 ซึ่งเป็นตัวตั้งไว้ด้านในเครื่องหมายหาร และเขียน 7 ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหาร นักเรียนลองสังเกตเครื่องหมายหารสั้นนะคะ มีข้อแตกต่างจากเครื่องหมายหารยาวตรงที่ว่า เส้นนี้นะคะจะมาอยู่ด้านล่างของตัวเลขค่ะ มีอยู่ 80,000 จะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม ได้กลุ่มละ 10,000 มีอยู่ 80,000 แบ่ง 7 กลุ่ม กลุ่มละ 10,000 ใช้ไปแล้ว 70,000 นะคะ ยังเหลืออยู่อีก 10,000 ค่ะ 10,000 จึงกระจายค่าเป็น 10,000 รวมกับ 7,000 กลายเป็น 17,000 นะคะ มีอยู่ 17,000 อยากจะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้ 2 เป็นกลุ่มละ 2,000 นะคะ 7 กลุ่ม ใช้ไปแล้ว 14,000 มีอยู่ 17,000 ใช้ไปแล้ว 14,000 จึงเหลืออยู่ 3,000 นำ 3,000 ไปกระจายรวมกับ 2 ในหลักร้อย ได้เป็น 32 ร้อย มีอยู่ 32 ร้อย อยากจะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้ กลุ่มละ 400 ค่ะ 4 กลุ่มละ 400 มีทั้งหมด 7 กลุ่ม ใช้ไปแล้ว 28 นะคะ มีอยู่ 32 ใช้ไป 28 จึงยังเหลืออยู่อีก 4 4 ในหลักร้อย กระจายค่าออกเป็น 40 รวมกับ 5 ที่อยู่ในหลัก 10 จึงกลายเป็น 45 10 45 10 จะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 60 เขียน 6 ไว้ในหลัก 10 45 10 ใช้ไป 42 10 ยังเหลือ 30 นำ 30 ไปกระจายเป็น 30 หน่วย รวมกับ 5 หน่วย เป็น 35 หน่วย 35 หน่วยนี้อยากจะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 5 หน่วยค่ะ กลุ่มละ 5 หน่วย 7 กลุ่ม เป็น 35 หน่วย จึงใช้หมดพอดี ไม่มีเศษหรือเศษศูนย์นั่นเองค่ะ 87,255 หารด้วย 7 ได้ 12,465 เศษศูนย์ เราสามารถตรวจสอบผลการหารได้โดยนำตัวหาร คูณกับผลหาร บวกกับเศษ ถ้าได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าผลหารที่เราหาได้นั้นถูกต้อง จากข้อนี้เราลองมาตรวจสอบกันดูนะคะ 7 คูณ 12,465 บวก 0 เท่ากับ 87,255 พอดีเลยค่ะ ดังนั้น 87,255 หาร 7 เท่ากับ 12,465 ผลลัพธ์ประกอบด้วยผลหารและเศษนะคะ ในกรณีที่หารลงตัวเป็นเศษศูนย์ การตรวจสอบความถูกต้องและการเขียนตอบ ไม่จำเป็นต้องเขียนศูนย์ก็ได้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราทำการหารด้วยการหารสั้นค่ะ แล้วก็มีเศษเป็นศูนย์เหลือไม่เหลือเศษเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้เราก็จะทำการหารด้วยการหารสั้นเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ตัวตั้งคือ 1,689,044 หารด้วย 3 วิธีการหารสั้นนะคะ เราเขียน 1,689,044 ไว้ในเครื่องหมายหารสั้น เขียนตัวหารซึ่งคือ 3 ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารสั้นค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ 3 ไปหาร 1 ล้าน อยากจะแบ่ง 1 ล้านออกเป็น 3 กองกองละเท่าๆกัน แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจึงต้องกระจายค่า 1 ล้าน ไปเป็นหลักแสนได้ 10 แสน เมื่อไปรวมกับ 6 ที่มีอยู่แล้วในหลักแสนจึงกลายเป็น 16 แสน เราอยากจะแบ่ง 16 แสนออกเป็น 3 กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้ไหมคะ แบ่งได้แล้วนะคะ คือแบ่งได้กองละ 5 แสนค่ะ แต่ยังไม่หมด ยังเหลือเศษอยู่อีก 1 แสน นำ 1 แสนไปกระจายค่าเป็น 10 หมื่น รวมกับ 8 ที่อยู่ในหลักหมื่น กลายเป็น 18 หมื่น เราจะแบ่ง 18 หมื่นออกเป็น 3 กอง แบ่งได้ค่ะ แบ่งออกเป็นกองละ 60,000 นะคะ 60,000 3 กอง ใช้ไป 18 หมื่น หมดพอดีเลยค่ะ ไม่มีเศษเหลือ ต่อไปเราไปดูกันในหลักพันนะคะ มีอยู่ 9,000 ค่ะ อยากจะแบ่งออกเป็น 3 กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้ค่ะ แบ่งออกเป็นกองละ 3,000 กองละ 3,000 3 กอง ใช้ไป 9,000 หมดพอดีเลยนะคะ ไม่เหลือที่ต้องกระจายค่าไปยังหลักร้อย ต่อไปเราไปดูในหลักร้อยกันนะคะ ในหลักร้อยมีอยู่0ร้อยค่ะ อยากจะแบ่ง0ร้อยออกเป็น 3 กองกองละเท่าๆกัน แบ่งไม่ได้นะคะ จึงได้กองละ 0 ค่ะ ต่อมาไปดูในหลักสิบกันค่ะ ในหลักสิบมีอยู่ 40 อยากจะแบ่งออกเป็น 3 กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้ค่ะ แบ่งได้เป็นกองละ 1 สิบนะคะ แต่ไม่หมดค่ะ 1 สิบ 3 กองก็ใช้ไปแค่ 30 ยังเหลืออีก 1 สิบนำไปกระจายค่ารวมกับ 4 ที่อยู่ในหลักหน่วย จึงกลายเป็น 14 มีอยู่ 14 อยากจะแบ่งออกเป็น 3 กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้ไหมคะ แบ่งได้ค่ะ แบ่งได้เป็นกองละ 4 หน่วยค่ะ กองละ 4 หน่วย 3 กอง ใช้ไป 12 หน่วยนะคะ มีอยู่ 14 หน่วย ใช้ไป 12 หน่วย ยังใช้ไม่หมดค่ะ ยังเหลือเศษอยู่อีก 2 นะคะ การตรวจสอบคำตอบหรือผลหารของเรานะคะทำได้โดยนำ 3 ที่เป็นตัวหารคูณเข้ากับผลหารที่เราหาได้ 563,014 แล้วบวกด้วย 2 ได้ 1,689,044 เท่ากับตัวตั้งของเราเลยค่ะ ดังนั้น 1,689,044 หาร 3 ได้ 563,014 เศษ 2 ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เตรียมกระดาษกับดินสอไว้เสมอเลยนะคะ เวลาที่ครูสอน เพราะว่าเราจะมาฝึกทดเลขกันเป็นประจำนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูข้อนี้กันค่ะ 60,914 หารด้วย 2 จะได้เท่าไหร่ วันนี้เราจะลองทำด้วยการหารสั้นนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราเขียน 60,914 ไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้น หาร 2 เราเขียนตัวหารไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารสั้นนะคะ มีอยู่ 60,000 อยากแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม แบ่งได้เป็นกลุ่มละ 30,000 จึงเขียน 3 ไว้ในหลักหมื่นนะคะ 30,000 2 กลุ่มใช้ไป 60,000 หมดพอดีเลยค่ะ ต่อไปไปดูในหลักพันนะคะ มีอยู่ 0,000 ค่ะ อยากจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งไม่ได้ หรือจะเรียกว่าแบ่งได้ 0 ครั้ง หรือว่าจำนวน 0 นั่นเองนะคะ จึงใส่ 0 ค่ะ ต่อไปในหลักร้อยมีอยู่ 900 นะคะ อยากจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้ค่ะ แบ่งได้กลุ่มละ 400 กลุ่มละ 400 2 กลุ่ม จึงใช้ไป 800 มีอยู่ 900 นะคะ ใช้ไป 800 จึงยังเหลืออยู่อีก 100 ค่ะ นำ 100 ไปกระจายค่ารวมกับ 1 ในหลัก 10 นะคะ มีอยู่ 1 10 และกระจายค่ามาอีก 10 10 จึงมี 11 10 11 10 อยากแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ แบ่งได้อีกแล้วนะคะ แบ่งได้เป็นกลุ่มละ 50 ค่ะ กลุ่มละ 50 2 กลุ่มก็คือ 10 10 มีอยู่ 11 10 ใช้ไป 10 10 นะคะ จึงเหลืออยู่ 1 10 ค่ะ นำ 1 10 ไปกระจายค่า และรวมกับ 4 ที่อยู่ในหลักหน่วย ได้เป็น 14 หน่วยนะคะ 14 หน่วยอยากจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้ไหมคะ แบ่งได้นะคะ ได้กลุ่มละ 7 หน่วยค่ะ 7 หน่วย 2 กลุ่ม ใช้ไป 14 หน่วย ก็หมดพอดีเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ จึงได้ว่า 60,914 หาร 2 หรือแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้ 3457 เศษ 0 หรือว่าไม่เหลือเศษนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเศษ 0 หรือไม่เหลือเศษนะคะ เราอาจจะไม่ต้องเขียนเศษ 0 ก็ได้ค่ะ ดังนั้นจึงได้คำตอบว่า 30,457 ค่ะ ต่อไปเรามาทำการหารสั้นกันเลยนะคะ 498,015 ค่ะ หารด้วย 8 ก็คืออยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ไปเริ่มกันเลยนะคะ 400,000 อยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งไม่ได้นะคะ จึงได้ 0 นะคะ หรือจะไม่เขียนก็ได้ค่ะ 400,000 จึงต้องกระจายค่าไปรวมกับ 9 ที่อยู่ในหลักหมื่นนะคะ จึงได้เป็น 49 หมื่นค่ะ มีอยู่ 49 หมื่น อยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้แล้วนะคะ ได้กลุ่มละ 60,000 ค่ะ 60,000 8 กลุ่ม ใช้ไป 48 หมื่นนะคะ ยังไม่หมด มีอยู่ 49 ใช้ไปแล้ว 48 จึงยังเหลืออยู่อีก 10,000 นะคะ เรานำ 10,000 ที่เหลือนี้ไปกระจายค่าและรวมกับ 8 ที่อยู่ในหลักพันนะคะ จึงกลายเป็น 18,000 มีอยู่ 18,000 อยากจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ จะได้กลุ่มละ 2,000 ค่ะ เขียน 2 ในหลักพันนะคะ กลุ่มละ 2,000 8 กลุ่มก็คือ 16,000 นะคะ มีอยู่ 18,000 ใช้ไป 16,000 ยังเหลืออยู่อีก 2,000 นะคะ เรานำ 2,000 นี้ไปกระจายค่ารวมกับหลักร้อย หลักร้อยเป็นเลข 0 นะคะ นำ 2 ไปกระจายค่ารวมกับหลักร้อย จึงได้เป็น 20 ร้อยนะคะ 20 ร้อยอยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้นะคะ แบ่งได้กลุ่มละ 200 ค่ะ 200 8 กลุ่มก็คือ 1600 นะคะ มีอยู่ 20 ร้อย อยากจะแบ่งออกไปเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 200 นะคะ จึงใช้ไปแล้ว 1600 1600 ก็เหลืออยู่ 400 ค่ะ 400 จึงไปกระจายค่ารวมกับ 1 ที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ จึงกลายเป็น 41 ในหลัก 10 41 ในหลัก 10 อยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้ค่ะ เป็นกลุ่มละ 50 5 ที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ 50 8 กลุ่มก็คือ 40 ในหลัก 10 นะคะ มีอยู่ 41 ใช้ไป 40 จึงเหลืออยู่ 10 ค่ะ นำ 10 นี้ไปกระจายค่ารวมกับ 5 ที่อยู่ในหลักหน่วยจึงกลายเป็น 15 หน่วย 15 หน่วยอยากจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้กลุ่มละ 1 นะคะ แบ่ง 2 ไม่ได้นะคะ แบ่ง 2 จะไม่พอ แบ่งได้เพียงแค่ 1 ค่ะ และยังเหลือเศษอยู่อีกถึง 7 หน่วยด้วยกันนะคะ ดังนั้นจึงได้ว่า 498,015 นะคะ หาร 8 ได้ 6,225 เศษ 7 ค่ะ ถ้าเรานำ 8 คูณกับผลหารที่เราหาได้นะคะก็คือ 62,251 นะคะ แล้วบวกด้วยเศษ 7 จะได้เท่ากับ 498,015 ซึ่งคือตัวตั้งพอดี แสดงว่าการหานะคะ ผลหารของเรานั้นเป็นผลหารที่ถูกต้องค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ลองฝึกฝนไปบ้างแล้วนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกเพิ่มเติมค่ะ นักเรียนลองดูในหนังสือเรียนที่หน้า 129 นะคะ ข้อ 2 ค่ะ เด็กๆลองไปทำดูสิคะ ว่านักเรียนจะสามารถทำหารสั้นในข้อนั้นได้หรือเปล่า และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบคำตอบของตัวเองนะคะ จากเฉลยของครูได้ด้วยการดาวน์โหลดไฟล์ PDF ที่จะแนบไว้ให้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปบทเรียนในวันนี้กันค่ะ สรุปบทเรียนการหารที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลักโดยการหารสั้น มีวิธีเหมือนกับการหารยาวทำได้โดยเริ่มจากการหารจากหลักทางซ้ายสุดก่อน ตามลำดับจนได้เศษน้อยกว่าตัวหาร ซึ่งสามารถตรวจสอบคำตอบโดยนำตัวหารคูณกับผลหาร จากนั้นนำมารวมกับเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง
และสำหรับการบ้านในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ 55 และ 56 นะคะ จะเป็นข้อ 2 ใหญ่และข้อ 3 ใหญ่ นะคะ แล้วก็ในหน้าที่ 57 และ 58 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่และข้อ 3 ใหญ่เช่นเดียวกัน นะคะ ยังไงไปฝึกทบทวนกันนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ